สิมื้อนี้เพิ่นสิมาเลี้ยงข้าว
อันไม่ได้พูดยี่ดอก
โอเคโอเค
มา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  มานำกัน
มานำกันหั่นน่ะ
เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้อยู่อันบ้านหมู่บ้านบริวัน
บ้านอีแม่ข่อยอยู่กับไผบัดนี้
อีแม่ข่อยนั่งอยู่ผู้เดียวออกมาเมื่อกี้เนี่ยออกมาหาเขาวให้กินแล้วหาแนวไว้เจ้าอยู่นี่เด้อแม่เดี๋ยวไปหาหมู่แป๊บหนึ่ง จ้าว่าซั่นยะ
แป๊บว่าซั่นว่า
บัดนี้
แป๊บหนึ่งมื้อ
เออเพิ่นเออบัดนี้ เออเพิ่นก็เลยว่าชวนเอาหมู่
แป๊บหนึ่งมาแลง
แม่บ้างมานำหมู่พอเรื่องมานำของสิบนั่นชวนเขาเจ้า
ยายทำไมยายทาสีลิปแบบนั้น มันไม่เข้า
อืม
หยังเพิ่นก็ว่า
เลย
แม่ออนห้องใด
ไปจ้าจ้า ข่อยก็เลย
ห้องหก
อืม
ข่อยก็เลยว่า
มันเป็น
จ้าอย่างเดียวโลดจ้า
ก็เลยโทรหาพ่อใหญ่ม่วนแล้ว
ยายต้อง
เออ
เออโทรหา
ใช้สีอันนี้
หา เออเอิ้นแม่กอบนำเด้อ
อืมมันไม่เข้า
กับคุณลูกนำเด้อ
โอ้ยอันแม่กอบนั่นตุข่อยบอกกันแต่ที่แรก
ใช้สีชมพู
เออ
ชมพู
แล้วข่อยได้
บอกคุณนิด
ม่วงเลยอ่ะ
บอกว่าบอก
น้ำบอกคุณนิดน้ำ
บ่มักใส่สี
บ้านข่อยน้ำ
ผู้นิดบอกแล้วผู้นิดมันกับประสาน
เขาใช้สีนี้กันยาย
ใส่ใส่เบิ่ง
ซุ่มมัน หมู่อยู่ในอุดรซุ่มมันเคยไปเมื่อนั้นละน้ำเพราะว่า
อ่ะ จ้าจ้า
มันสีอ
หยัง
จ้าประสานโลีด
ด
ได้จะโปรโมทอันเนื้อย่างแล้วน้ำ
ไม่ใช่สีอิฐสีอิฐมันสีส้ม
อ่ะซื้อ
อย่าเพิ่ง
โอ้
ซื้อนี่บ่สวนนงนุชนี่บ่
เอิ้นฮอดอันซุ่มอยู่สีบุญเรื่องพุ่นล่ะเขาสิมาอยู่
ไม่ตลาด ตลาดน้องหิน
อ่าอ่าอ่าเออเอิ้นด็อกเตอร์บุญถมครู่เกสรมานำเนี่ย เห็นแล้ว
นี่
เอิ้นแล้วมาอยู่
ออกจากบ้างนะ เออโอเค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 
เอิ้นเอิ้นแล้วมาอยู่สิมาอยู่โอเคอยู่
มันสวย หนูใช้จนจะหมดแล้วนี่
อันเนียน เออก็เลยว่าแม่จุ๋มแม่ลิดโอ้ยแม่
ดูหนูไปไปโดนเครื่องรีดหมดเลยอันนี้
แม่นั่นข่อยก็เอิ้นแล้วไอ้อันแม่อันไม่ได้อุดร
พริก
เออเออเออแม่อันใช่ใช่ใช่พูดอยู่ในอุดร
นั่น เราเลยว่าให้ให้พี่กันนั่นเอิ้นนั่นพ่อใหญ่หมวกแดงน้ำแน
อืม
เออ่เออเออ
เพิ่นว่าอยู่อุดร
เออ